ใครจะช้ำใครจะ ไม่รู้จะว่ายังไงแหละครับอ้าวดูแล้วครับมาคนละทีสองทีตามไหมตามไหมมากรรมการมาเกะกะซะได้
ต้องขวางนะครับ เกือบตกเวทีไปเหมือนกันนะครับทางด้านของพฤหัสน้อยแข้งซ้ายครับเนี่ยครับ ทางด้านสิทธิศักดิ์นะครับเกมรุกดีอยู่แล้วครับ เนี่ยครับชิงเดินตั้งแต่ยกนี้นะครับยกที่ 2เนี่ยครับต้องเบรกด้วยแข้งซ้ายครับเดี๋ยวดูนะครับว่าแข้งซ้ายจะหยุดอยู่ไหมอาจารย์
หนูย ครับ อ้าวอ้าวอ้าว ยางจะแตกกันสิคุณเป็กกี้
อ่ะ
เอ้ยทางด้าน
มา
สิทธิศักดิ์
อ่ะ
แข้งขวานั่นแหละดู
มาอาจารย์ช่อนี่โอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
เนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม บอกแล้ว ว่ามันออกอาการ แข้งยางจะแตกแต่ดูแล้วอ่ะป้องกันตัวอย่างไรครับ โอ้โห หวดเข้าไปสองดอกเนี่ยเห็นชัดอ้าวกระโดดหนีต้องทำดิต้องสู้ต้องชน ยังไง รอดไปได้คุณเป็กกี้เอ้ย
มา ระฆังช่วยคุณพระช่วย
ตามต่อนะครับครึ่งทางยกที่3นะครับคู่ที่3ของการถ่ายทอดสดมวยไทยพลังใหม่ของเราในวันนี้ครับ เมื่อวานนี้กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่เพื่อความเป็นสิริมงคลกันแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาลุยกันต่อเลยครับเอาละครับแข้งซ้ายเอาละครับถึงตัวครับอย่าให้มีช่องไฟครับ
ถูกต้อง
เอาละครับเจอศอกซ้าย นั่นแหละครับ วงนอกนี่โดนเตะขาเจาะยางอีกเลยครับถ้าไม่ถึงตัวครับเอาละครับต้องติดถึงตัวแล้วครับทางด้านของสิทธิศักดิ์
ครับ <laughs> ดูว่าจะแก้ยังไงอ่ะอ้าว จบเลย จบเลย อย่างนี้โป้งปิดบัญชี นะครับ แม่จังหวะผมก็พริบตาพอดีคุณเป็กกี้
อ่า
เจออะไรเข้าไปไม่รู้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นปาเข้าไปโอ้โห พัดมาลา
มา
ศอกกระแทกศอกนี่แหละครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
โดนศอกซ้ายนะครับลักษณะ
ครับโชว์นี่ตรงนี้
เนี่ยครับ ทิ่มเข้าไปครับ มาประโดงคางพอดี
โอ้นี่ถือว่า
จุดนับพบ
ก็ยังว่า ครบเครื่องแล้วก็อันตราย ทุกกระบวนท่าโอ้โห ทางพฤหัสน้อยส.สมหมายนี่สุดยอดครับลูกนี้